แต่หลวงตา เซ็ตธุดงค์จาก หาดใหญ่ผมจดเลยทุกมือเลย
ครับ
ก็ไปบอกบุญญาติโยมแต่ละอบตแต่ละ
ครับก็ไปหลวงตา
โรงเรียนแต่ละเทศบาลเนี่ยเรา
ใช่ครับซูเปอร์ซี
ครับ
บิ๊กซี บิ๊กซี
ครับ
ที่เรา พูดที่
ครับ
อำเภอเมือง
ครับ
ไปบิ๊กซีใช่ไหม
ใช่
ที่อยู่ไอ้นี่ป่ะ
แม่
4J
อย่างล่าสุดหลวงตาไปเทศกาล ผมก็อยู่เชียงใหม่ครับหลวงตาครับ แต่ว่ามันไกลหลายมัน200 กิโลผมบ่ไหวไปหลวงตา
ที่อยู่หน้าตลาดเป็นซับพยอม
ผมพาเมียกับลูกไปเที่ยวเชียงใหม่ครับ แต่ก็เมืองคลิปหลวงตาอยู่ตลอดแหละแต่หลวงตาไป
หน้า ซับพยอมพี่ต้องถอยไปอีก
วางศิลาฤกษ์ ไอ้ตึ
คือถอยมาทางถนนนะ
กไอ้
คือย้อนกลับมาที่
ของโรงพยาบาลฝางนะครับไปเห็นอยู่ หลวงตาก็ไปร่วมพิธีจับสายสิญจน์น้ำเพิ่นอยู่เห็นอยู่ <laughs> ครับ
ไปเมื่อนั้นไปอยู่นั่นได้3 มื้อ ครับ ไม่อาย
ไม่อายเนาะ
ไม่อายไม่
ครับครับ ผมอยู่ดอยอินทนนท์ตอนนั้น ครับ
เอ่อ
ก็น้องหมงถ้าน้องหมงเป็นคนไล่สดคนหมง
มันมี
ไล่สดให้เบิ่ง
ตลาดกำนันสารไหมติดชั่วคราว
ถ้าเมื่อไหร่เราจะมีบุญไปหาหลวงตาอีกเนาะ
ร้านแดงโบสถ์
ครับ อาจครับอาจจะลูกปิดเทอมอีกเทื่อนึงอาจจะไปเทื่อนึง
นั่นแหละผมว่าพี่น่าจะเจอพอดีแหละผมว่านั่นแหละราชพฤกษ์ร้านราชพฤกษ์ ใช่ไหม
อ๋อ
อ่าอ่าใช่ครับน่าจะอยู่ซ้าย อ่าครับ วิ่งเข้ามาเลยนะครับผมว่า
อ๋อในตัวเมืองสกล
เราถามรปภได้เลยครับว่ามีป่ะ
ข้างหน้า
ครับผม
แล้วปีใหม่หลวงตาอยู่ตรงไหนครับ
ไม่อยู่วัดนี้
เจอ
หลายหมอเลย
หน้าแก่
มี
ที่ว่าหลวงตาจะไปอย่างก่อนไอ้ที่ว่าสวดมนต์ข้ามปีมันบ่ครับ มีคนนิมนต์หรอครับ สวดมนต์ข้ามปีอยู่วัดไหนครับจะบอก
ไอ้ อบต
ครับมาเชิญ
อบต
ยุบเล่า
ตัวอำเภอ
ไป
บ้าน
นี่สุดหล่อเรานะเนี่ย อันนี้มาบ้านคุณมีมี่นะครับ ที่รับกินหมดที่นี่นะครับก็ขออนุโมทนาสาธุครับ มาชมบ้านของคุณมีมี่ ห้องนอนอย่างหรูเลยนะครับเนาะ บุกบ้านแล้วครับเปิดแอร์ มี3ห้องนอนนะครับเนาะ มีเตียง1 2 3เป็นเตียงเป็นชั้น แล้วก็มีอีกห้องนอนหนึ่งนะตรงนี้ห้องน้ำอย่างสวยหรูเลยครับเนาะ เป็นบ้านที่สวยอันนี้ห้องน้ำชั้นบนครับห้องล่างก็สวยงามนะครับเนาะ ครับ โอ้โห
ยังไม่ได้นุ่มผ่าได้นี่
บ่เป็นหยังนะ
มาห้ามก่อน
มัน โอ้โหสุดยอดเลย มีห้องน้ำในตัวเลยบ่แต่ว่าบ้านสวยสวยนี่นะ
ของนั่นได้ตัว
ราคา2 ล้านถือว่าสุดยอดเลย
เท่าไหร่สอง
ตามสบาย โรงเรียนตามสบายไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องพิถีพิถัน
เดี๋ยวมันดีไม่ผ่านเซ็นเซอร์
เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สด
เดี๋ยวไม่ผ่านเซ็นเซอร์
เออไม่เป็นไรหรอกไม่เน้น
มันถ่าย นมเนียนนั่น
เออพักผ่อนแบบ มันอยู่ในอาคารแบบ
อันนี้เนน
ไม่ได้ออกไปข้างนอกไม่เป็นไรหรอก
หลวงพี่นอนกับเนนวันเนี้ย ขี้หนาวด้วย
ครับผมแต่มีห้องน้ำในตัวไหมแต่บ้านสวยสวยงามนะครับเนาะ
มีแอร์ในห้อง
โอ้ย
เปิดห้องน้ำด้วย
อันนี้ห้องน้ำบ่เนี่ยใช่ไหมมี3ห้องเนาะข้างบนน้ำห้องนึงเอ้ย
เข้าใจว่าห้องน้ำอยู่แค่
ข้างล่าง
ห้องน้ำในห้องโอ้้ก็ดีนะ
โอ ดีอย่างรู้เลย
จริงๆเข้าใจว่าชั้นสองเนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงกลางมันมีห้องสองสามห้อง
ปลา ชั้นล่างกับห้องน้ำก็คือกันสวย สวยงามข้างล่างข้างบน
ได้อยู่ได้อยู่
ถือว่าสวยงามมากนะครับเนาะ
ได้เยอะแต่
คือบ่มีบุญวาสนาเนาะ
นอนนะนอนปลามาหลาย
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เจ้าก็ไปเฮ็ดแบบ
มือแล้ว
ฮะ
นี้เจ้า
นอนปลามาหลายมือแล้วมื้อนี้
เฮ็
เนาะ
นอนห้องแอร์ได้เด้อ
ดว่าเห็น
นอนห้องแอร์
เจ้าก็ไปเฮ็ดหลายๆชั้นเลย
ฮะ
เฮ็ดเจ้าเฮ็ดชั้นเดียวกัน
เฮ็ดอะไรถางงบผมมันมีอยู่200,000เฮ็ดได้หลวงพี่
นิมนต์หลวงตาไปคอยเชิญนอนใส่
ให้บ่าวถินเบิ่งแบบไว้เอาไปออกแบบอยู่บ้าน
ฮะ ฮะ นี่นะเอา อันหลวงพี่สิอัน เมตตาให้จักอัน 50% เนี่ยหลวงพี่
50 บาทนั่นก็ได้มีอยู่
แต่ว่าบ้านสวยสวยงามไปเลยนะ
คืออยู่
หลอดไฟใช้หลอดหลุมอย่างเดียวเหลือเฟือเลย มีติดกล่อง ทุกห้องเลยนะครับเนาะ
ติดกล้องไว้
สวยงามบ้านของคุณมีมี่นะครับวันนี้ก็
ไล่สดแบบ
แล้วก็คุณพี่บุญธรรมนะครับที่นิมนต์หลวงตาแล้วก็มี ท่านมหาจ่อยนะครับเนาะ
มาจอย
ต้องเรียกมหานะครับตอนนี้เพราะว่าสุดยอดแล้วก็มีหลวงพี่สมชายแล้วก็สามเณรพราหมณ์ด้วยนะครับเป็นบุญกุศลมากเลยครับ
เครื่องเสียง ร้านเครื่องเสียง ร้าน
สามเณรพราหมณ์ก็มาที่เคยเดิน
เครื่องเสียง
จาริกธุดงค์กับหลวงตาบุญชื่นเมื่อตอนที่ขึ้นมาจากภูเก็ตนะครับปี
จองโลก
65นะครับ ต้นปี65หลวงพี่สมชายก็เคยเดินนะครับส่วนท่านมหาจ่อยนี่ก็เคยเดินนะครับเดินตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาส
บ่เคยเดิน
ฆราวาส
อยู่นะครับก้าวพระธาตุนะครับ
สุดยอด
ไม่ธรรมดานะครับท่านมหาจ่อยปีนี้ก็จบเปลี่ยน3ประโยคแล้วครับเนาะ
เดี๋ยวจะบอกไปว่า
เอาทีเดียวเลย1 2 3เลย
จะหาที่ก็
แม่นมาท่านมหา
สอบปีเดียวเลย
สอบปีเดียวเลยนะครับไม่ธรรมดาเนี่ย
ได้มาหาเลยวะ
ว่าได้ดอก
เพราะว่าผ่านแล้วครับ
อีก 10
เราหลวงพี่มั่นใจในไอ้นี่ ใน ในความรู้ที่มีนะบอกว่า
บอกว่า
หลวงพี่ว่าไอ้แค่ถ้าออกตามหนังสือนะเป๊ะหมดแล้ว
บ่เหลือนี่
<laughs> ไม่เหลือ เผลอๆ อันผู้ออกข้อสอบที่ออกต่ำกว่าที่หลวงพี่อ่านไว้เพราะหลวงพี่อ่านหนังสือไว้โน่นแล้วข้ามช็อตเลยประโยค3ประโยค4ไว้รอแล้วนะครับเนาะอ่านข้ามช็อตเลยนะครับเพราะว่าไอ้ที่12 12นี่คือมัน เอาง่ายๆคือท่องปฏิโมกข์ยังสิง่ายกว่าหลายเท่าเลยหลวงพี่จอยว่า
หันหลังไปกล้อง
โอเคโอ้ ดีนั่งเครื่องเอาภาพนั่งเครื่องก็ลูกตาขึ้นรูปโปรไฟล์เลยใช้ที่ถ่ายรูปกัน
ธรรมดาเลยมหาจอย
อันนี้ไปภาคใต้
นั่งเครื่อง เนี่ย
อันนี้ไปภาคใต้
อันนี้
มันจะไปละน่อง
อ๋อไปแล้วน้องอันที่มามื้อนี้ได้ใส่
มีแต่ขี้ฟ้า
มีได้กี่ฝา
เอาอยู่บ่ขี้ฟ้า
มหาจอยบ่ธรรมดาเด้ว่า
อ๋อมันนั่ง บกล้าถ่ายย่านหลวงตาหายอะ
มีแต่ขี้ฟ้าข่อยนั่งอยู่ข้างหน้าต่างเนาะน้องตาก็นั่งซ่องหนึงข่อยนั่งซ่องหนึงคนละซ่องเนาะ
อ๋อบ่ได้ข้างหลวงตาบ่
บ่แล้วคนละ
ผู้ใดนั่งข้างหลวงตา
บ่มีน้องตานั่งผู้เดียว
เอา
ข่อยนั่งใกล้ อาจารย์ใกล้พระเยเสือ
เช็คอินเดี๋ยวต้องบอกพ่อเยนี่เดี๋ยวพ่อเยนี่เวลาเขาไปเช็คอินเนี่ยต้องบอกพนักงานเขาว่าต้องมีต้องให้เอา
เออประกบไว้
ประกบข้างถ้าเกิดมีผู้หญิงมาตายได้ไดนี่
แม่น
อ่าน
งานเข้าแล้ว
งานเขาแล้วเขาต้องให้นั่งตามเด็กทีเขาถ้าถือมือว่าคนว่างนะโอเคอยู่แต่คนบ่
อืม บ่ถ้ามันเช็ค
เอา
ว่างนะ
อิน
มันก็ยังไล่ๆอย่างสี่มัน
ที่บ่ว่าง
ถ้ามันเช็คอินขึ้นเครื่องเรามีชื่อเราย้ายยากเด้บ่
ก็ยัง
แม่นย้ายบ่ได้เลย
แม่นรถทัวร์เด้
โอ้ยอย่าซ่อง
แล้ว
มันบ่งามเลยละ เออเน้นขำเลย เอาไหมเอาไหมเอาปิดมันเนี่ย
อืมบ่นี่บ่แสงมันบ่
บ่จำบ่
บ่แจ่มบ่
เออ
คนอย่างมันจำม่ำเนี่ยมาเที่ยวนี้จำม่ำเนี่ยน้ำหนัก ขึ้นเยอะไหม
ได้กินอาหารเสริมเนี่ย
เนี่ ย
ไอ้
มีแต่ลูกศิษย์หลวงตาทั้งนั้นเลยเนี่ย
เต้าดมเอา เต้าดมเอาอาหารเสริมให้กิน
มีแต่ผู้แบบเคยเดินกับหลวงตาทั้งนั้นเลย
อ้วนเลยนะ ไอ้อันได้กินยาจากเมืองนอกเนี่ยอเมริกาคนนี้นะ
โอ้โหนี่คุณแรมส่งมาให้เลย
เออ
ได้สัญญาอะไรครับ
งั้นจะอ้วนขนาดนี้เลย
พี่เนนสัญญาอะไร
มันเป็นนี่
เป็นอาหารเสริมใช่ไหม
เออ
ไม่แบ่งโยมถิน ดื่มบ้างอ่ะพี่เนนจะได้แบบจำม่ำเหมือนกันเนี่ย
อันนมออกเตาแล้วพุ่น
หอม
เห็นว่าเนี่ยอ้วนเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะถ่ายไหมบ่
ตาย
เออ
อ้วนคนเยอะ
นะ
ปิดแสงกันเขาจะถ่ายไหม
นั่งดักย้อนน่ะที่ยันเจ้าร้อยนี้ <laughs> นั่งอยู่ดักอยู่ข้างล่าง
แสงมันนี่
ต้องเดี๋ยวต้องบอกใหม่นะเพราะงี้นี่
เอาปิดไหมนะ
แสง
ถึงแล้วครับบ้าน รถตู้ยังไม่มาเหรอ
ยัง
ครับ แต่มานะมาพร้อมกันแต่ว่าพอพักที่ไหนเนี่ยก็เลยบอกว่าขอ แม่ขอออกมาก่อน <laughs> เอาแล้วกัน นี่ เจ้าภาพ ถึงแล้วครับบ้าน รถตู้ยังไม่มาเหรอ ครับ แต่มาเนี่ยมาพร้อมกันแต่ว่าพอพักที่ไหนเนี่ยก็เลยบอกว่าขอ แม่ขอออกมาก่อน <laughs> เอาแล้วกัน นี่เจ้าภาพ มาได้ไม่แย่งเจ้าภาพกินเข่าก็ได้คำนี้มาหอดก็แย่งคนมูเลย เอาเลยคุณแม่ นี่ไม่กินข้าวน้ำอายแล้วเลย ไอ้ทำมาต่อมา ที่ห้าแล้วผมมือพญานาคอยู่ผมอะ
มือพญานาค
มือพญานาค ถึง
เนี่ยผู้ใหญ่บ้านน้ำมุก
แม่บอกสวัสดีนะครับเด้อ
น้องเขย
โอ้
เป็นผู้ใหญ่
อันนี้บ้านพี่ทำนะครับ 9/458นะครับเด้อครับ
ออกบ่งวดนี้ออกบ่
นะครับผม
ออกบ่งวดนี้
ห่วยมันคืออยู่เลยพี่ต่อ
งวดนั้น งวดนั้นที่ไปนิมนต์หลวงตาคันแม่นเพิ่นซื้อลอตเตอรี่สามตัว
เนาะ
เลขท้ายสามตัวคันผู้ใดได้3 3 4 9ผมสิได้อยู่
เนาะโอ้ยผมสิทายเด้อเนี่ยบุญภัยบุญมั่นเด้อนะครับเด้อ เนี่ยเอาเองเหรอ บุญวาสนาของภัยของมั่นนะครับเนาะ บ่แบ่งไปได้ <laughs> วันนี้มาถึงเด้อโดยสวัสดิภาพนะทั้งเครื่องทั้งรถนะครับเนาะมาครบ หมดแล้วนะครับเนาะตอนนี้กำลังอิดไลท์โอ้ มีทุกอย่างครับเนาะมีหม่ำด้วยนะครับเด้อ ครับ อยู่ในกรุงเทพก็มีหม่ำเหมือนกันเด้อครับเด้อบ่แม่นมีแต่สารคามเด้
กินสะก่อนยังเว้าเดี๋ยวมาคอยไปกินเบิด
กับเขาก็แซ่บแซ่บบ่ ตาย พอเลยแต่บ้านเจ้าภาพนะครับ คุณพี่บุญธรรมแล้วก็บ้านของคุณมีมี่นะครับเนาะ ครับ เมื่อไหร่ได้ปีหน้าไป ไปเมสอดอีกแล้วไหมไปเมสอดเนาะพี่เนาะ
แม่สอดครับแม่สอด ครับผมครับผม
คือยัง
แต่นิมนต์หลวงตาที่ได้มื้อใดเนี่ยบ่ทันรู้อยู่
อันนี้กำลังตั้งนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุอันนี้ก็รถเป็นรถของ พี่ธรรมเขานะครับเนาะอนุโมทนาสาธุ ครับครับ